เมื่อสุดยอดนักเจ็ตสกีไทย ลงต่อสู้ชิงชัยบนพื้นน้ำ การเสียบแซงที่ทำให้หัวใจคุณต้องลุ้นทุกเสี้ยววินาที เกมการล้างตาสุดเดือดใน 4 รุ่นโปรสูงสุด รุ่น Pro-Am Ski Modified เด็กหนุ่มชาวอุดรธานีวัย 13 ปีภูริพัฒน์ทองก้อนจากหาญกล้ากระชากแชมป์มาจากยอดนักขับชาวกัมพูชา โอเมอร์ซารีได้หรือไม่ รุ่น Sport GP สุภักดิ์เสธุระจะรักษาฟอร์มไร้เทียมทานในรุ่นนี้ต่อไป หรือจะเสียแชมป์ให้พี่ชายธีระเสธุระรุ่น Pro-Am Runabout 1,100 Open เพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชยอดแชมป์โลกชาวนครปฐมจะต้านทานมนุษย์เหล็กชาวลิตเกื้อจรูญนักขับเจ้าถิ่นเมืองพัทยาพร้อมล้างตาในรุ่นนี้ รุ่นใหญ่สุด Pro-Am Runabout GP เลิศพงษ์ขุนเจ๋งจะรักษาฟอร์มสุดแรงในรุ่นนี้ต่อไปได้อีกหรือไม่ศึก Jetski Protour 2021 สนามที่ 2 Truesports HD2 ยิงสดจากหาดจอมเทียนเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ให้ชมถึงบ้านลุ้นผลครึ่งทาง moto ที่ 2 วันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายน เริ่มเวลา 14:30 น.และลุ้นผลแชมป์วันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายน เริ่มเวลา 14:30 น.เช่นกัน ที่นี่ที่เดียวทาง True Vision